อบรมจิตใจ ก่อนจะ
ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราคิดถึงความยากเย็น สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใครเปรียบเลยครู
ว่าที่บัณฑิตทุกท่านนะครับ
ที่พวกเราได้ขยันหมั่นเพียรร่ำเรียนกันมานะคะ ก็ขอ
ด่าครูลับหลัง แล้วทำตัวเป็น
ภาษาไทยทุกคนนะคะมาแสดงความยินดีในโอกาสที่นักศึกษาจะได้เป็นว่าที่บัณฑิตในเร็วๆนี้
สิ่งสำคัญที่อาจารย์อยากให้เราตระหนักและคิดไว้ให้ดีก็คือว่าการปรับตัวนะครับ
ดีใจด้วยนะคะโอ้โหแต่ละคนเก่งมากนะคะสี่ปีเนี่ยนานนะ ก็จะ
ขอเป็นตัวแทนเลยนะครับสำหรับรปสนะครับนะแล้วก็นักศึกษาทุกท่านตรงนี้ยังพูดนักศึกษาอยู่เพราะว่า
ตัว ต้องจากห่างไทย ว่า
เคยเห็นหน้านักศึกษามาตลอด บัดมาฮอดมื้อนี้เลยสิได้
นะคะให้พัฒนาด้วยว่าตัวเองจะมีความก้าวหน้าอย่างไรและ
แล้วคุณจะขอไปเป็นดังหวัง
เรื่องสนุก เพลิดเพลินชีวิต
ทั้งที่ใจห่วงหา ภาระหน้าที่
ใจ ให้ถึงจุดหมายปลาย
กัน จะคอยวันนั้นแม้ว่าใจจะห่างแสน
หลังจากที่เราจบไปแล้วหาโอกาสที่เข้ามาสัมพุทธัสสะ นะเย นะกะตา
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครเนาะใคร
การส่งเรียนนะครับจะเป็นเกรดเฉลี่ยที่แจ้งให้เป็นห้าเทอมนะครับ